หมอวรงค์โพสต์ขายเสื้อ ไทยภักดี ชวนประชาชนสู้เพื่อประเทศสู้พรรคหุ่นเชิด เมื่อวันที่ 31 กรกฎาคม 2566 นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมหัวหน้าพรรคไทยภักดีได้โพสต์คลิป พร้อมข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว วรงค์เดชกิจวิกรมวารองเดกลีทีวิกรมระบุแคปชั่นว่า มาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเราพรรคไทยภักดี ง่ายๆเพียงซื้อเสื้อพรรคไทยภักดี ให้เราได้ทำงานต่อสู้เพื่อประเทศของพวกเรา ขณะที่ในคลิปดังกล่าวหมอวรงค์ได้ระบุว่า พี่น้องครับ ตอนนี้เรากำลังเผชิญปัญหาที่หลากหลายรูปแบบมาก ไม่ว่าจะเจอปัญหาพรรคหุ่นเชิด เจอขบวนการล้มล้างการปกครองเจอกระบวนการแทรกแซงจากจักรวรรดินิยมอเมริกา แต่ไทยภักดียังสู้ครับ พี่น้องไทยภักดีจะเชิญชวนพี่น้องมาร่วมกันสู้กับไทยภักดี ง่ายๆ วันนี้เรามีเสื้อยืดตัวละ 200 บาทเท่านั้น ถ้า3ตัวพี่น้องช่วยไทยภักดี 500 บาท เรามีหลากหลายให้พี่น้องได้เลือก มาร่วมกับไทยภักดีโดยการซื้อเสื้อไทยภักดี เพื่อร่วมกับพี่น้องในการสู้ติดต่อได้ที่ Facebook พรรคไทยภักดีได้เลยครับ